สวัสดีครับ ผมนายกิติการหะทองครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดา มทิตาครับ
สวัสดีครับ ผมนายพนวัฒน์ รุ่งปทุม
อันนี้ก็เป็นซุ้มพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ระบบไฟ อุปกรณ์ก็มี charger อินเวอร์เตอร์ แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็หลอดไฟครับ
แล้วก็ปลั๊กไฟ
แล้วก็ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ
แล้วก็การทำงานนะครับ เอา ต่อ ระบบไฟต่อจากแผงโซลาร์เซลล์มาที่ charger ครับ แล้วก็ไปเก็บ ไฟที่แบต แล้วก็ใช้ตัวแปลงไฟอินเวอร์เตอร์ครับ แปลงไฟ 220 โวลต์
จ่ายไฟเข้า
ลงมาใช้
จ่ายไฟเข้านี้ จ่ายไฟเข้า
จ่ายลงมาใช้ที่หลอดไฟครับ แล้วก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ เนี่ย แล้วก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ครับ แล้วก็อะไร
ผมก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ